ดรสุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตร ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรหรือ Super LBA รุ่นที่ หนึ่ง โดยมีดรสุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ ประธานคณะกรรมการหลักสูตร Super LBA รุ่นที่ หนึ่ง เข้าร่วม โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาอบรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนหลักสูตร Super LBA เป็นการบูรณาการความรู้ระหว่างศาสตร์การบริหารธุรกิจ กฎหมาย และเทคโนโลยีให้เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งมุ่งหวังให้ผู้บริหารระดับสูงและผู้นำองค์กรได้เรียนรู้ เข้าใจ และสามารถประยุกต์ใช้กฎหมายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการมีคุณธรรม จริยธรรม และความคิดสร้างสรรค์ เสริมสร้างทักษะด้านกฎหมายให้ผู้บริหารระดับสูง และผู้นำองค์กรทั้งภาครัฐและภาคธุรกิจ สามารถประยุกต์ใช้กฎหมายในการบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้เกิดความยั่งยืนในธุรกิจและเศรษฐกิจของชาติ